สวัสดีท่านผู้ชมช่องคอมเมนต์โลกทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดก็จะขอนำความคิดเห็นของชาวต่างชาติทั่วโลก ที่มีต่อการแสดงสดของวง blackpink ที่ BST Hyde Park กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2566 มาฝากกันสักเล็กๆ น้อยๆนะครับ ความคิดเห็นชาวต่างชาติที่ได้รับชมการแสดงของวง blackpink ทั้งทางบ้าน และที่ไปเต้นกันหน้าเวทีนั้นจะเป็นเช่นไร ไปรับชมกันได้เลยครับ สำหรับความคิดเห็นแรกนะครับ เป็นชาวเกาหลีเลยครับ ได้เข้ามากล่าวว่า ความภาคภูมิใจของชาติ ส่วนความคิดเห็นที่ 2 นะครับ ก็ได้เข้ามากล่าวว่า blackpink สร้างประวัติศาสตร์อีกครั้ง พวกเขาเป็นวงดนตรีเกาหลีวงแรก ที่เคยพาดหัวข่าวเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสหราชอาณาจักร การแสดงต่อหน้าผู้ชม 65,000 คนที่ BST Hyde Park มันยอดเยี่ยม เราภูมิใจในราชินีของเรามาก ส่วนความคิดเห็นต่อมานะครับ เป็นผู้ที่ชื่นชอบสาว lisa ของไทยเรานะครับ ก็ได้เข้ามากล่าวด้วยความตื่นเต้นว่า lisa พระเจ้าช่วย ฉันร้องไห้ และในขณะเดียวกันฉันก็มีความสุขมาก ว่าไงลอนดอนทำเอาฉันขนลุกซู่ และก็ได้มีคนเข้ามาเสริมนะครับว่า การแสดงบนเวทีของ lisa นี่มันสุดยอดจริง ๆ การแสดง การเต้น การแรป และการเคลื่อนไหวของเธอนั้นพิเศษ และน่าทึ่งมาก เธอมีเสน่ห์จนละสายตาจากเธอไม่ได้ ร้อนแรงมาก ส่วนอีกคนนะครับก็ได้เข้ามากล่าวเช่นกันว่า เสียงทุ้มๆของ lisa ในรายการ What's Up London นั้นเป็นสัญลักษณ์ lisa มีการแสดงบนเวทีที่ดีที่สุด เต็ม 100%ทุกคอนเสิร์ตทุกประเทศ การแสดงบนเวทีของ lisa เธอไม่ได้มาเล่นๆ ส่วนคนถัดมานะครับเป็นสาวกของเจนนี่นะครับก็ได้เข้ามากล่าวว่า เจนนี่ แค่เริ่มเพลงก็ทำให้ฉันขนลุก เสียงและการแสดงของเธอคือสิ่งที่เพลงของ blackpink ต้องการ และคนถัดมานะครับก็ได้เข้ามาเสริมอีกว่า เจนนี่ kill ปาร์ตี้นี้จริงๆ การแสดงบนเวทีที่น่าทึ่งของเธอทำให้คุณถูกดึงดูด แรปในตำนานของเธอที่ทำให้คุณควบคุมไม่ได้ เสียงของเธอที่ทำให้คุณเคลิบเคลิ้มไปกับความงามของมัน และการเต้นที่ยอดเยี่ยมของเธอ เจนนี่สมบูรณ์แบบและมีพรสวรรค์จริงๆ ทุกอย่างที่ฉันรักคุณเจนนี่ เป็นไอดอลที่ดีที่สุด ส่วนอีกคนนะครับก็ได้เข้ามากล่าวถึงเจนนี่เช่นเดียวกันว่า เสน่ห์ของเจนนี่นั้นไม่มีใครเทียบได้ วิธีการที่เธอเริ่มเพลงนั้นทำให้ฉันขนลุก และอีกความเห็นหนึ่งนะครับก็ได้เข้ามากล่าวว่า เจนนี่ ฉันประหลาดใจที่เธอร้องโซโล่ เด็ดมาก เธอกลับมาแล้ว ส่วนแฟนๆของโรเซ่นะครับก็ได้เข้ามากล่าวเช่นกันว่า โรเซ่เด็ดมาก แน่นอนว่าสมาชิกทุกคนเด็ดดวง แต่พลังของโรเซ่นั้นคือที่สุด และก็ได้มีอีกคนนะครับเข้ามากล่าวว่า โรเซ่ผมสีบลอนด์และชุดสีขาวดูเหมือนนางฟ้า ส่วนแฟนคลับของจีซูนะครับก็ได้เข้ามากล่าวว่าจีซูเก่งมาก Blackpink Queens สุดยอดเสมอ ส่วนความคิดเห็นถัดมานะครับเป็นแฟนๆที่ใช้ภาษาโปรตุเกสนะครับก็ได้เข้ามากล่าวว่า Blackpink เก่งมาก ฉาก นักเต้น โปรดักชั่น เสื้อผ้า ฉันรัก Blackpink พวกเขาเป็นคนที่ถ่อมตนที่ยอดเยี่ยม โรเซ่พัฒนาขึ้นมาก ฉันชอบความอ่อนน้อมของพวกเขาต่อแฟนๆ รัก ส่วนอีกความเห็นถัดมานะครับเป็นผู้ที่ได้เข้าไปชมคอนเสิร์ตถึงที่เลยนะครับก็ได้เข้ามากล่าวว่า ฉันไม่เคยกรี๊ดหนักขนาดนี้ในคอนเสิร์ตเลยจนกระทั่งคืนนี้ และอีกคนที่ได้ไปคอนเสิร์ตเช่นกันนะครับก็ได้เข้ามากล่าวว่า ฉันอยู่ที่นั่น มันเป็นวันที่ดีที่สุดที่ฉันเคยมี และความเห็นสุดท้ายในคลิปนี้นะครับที่ได้ไปดูคอนเสิร์ตเป็นครั้งแรกในชีวิต และคอนเสิร์ตนั้นก็คือคอนเสิร์ตของวง Blackpink ก็ได้เข้ามากล่าวว่า มันเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของฉัน และมันวิเศษมาก ฉันชอบมันมาก ครับ และนั่นก็เป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาติ ที่มีต่อการแสดงสุดยอดของวง Blackpink ไอดอลสัญชาติเกาหลีใต้ที่โด่งดังไปทั่วโลกนะครับ และยังไม่มีทีท่าว่าจะดับลงเลยนะครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นเป็นเช่นไรกันบ้างสำหรับแอดก็คงต้องบอกว่าเด็ดจริงๆครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับความเคลื่อนไหวของวง Blackpink สำหรับวันนี้แอดก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมและสวัสดีครับ